เช้าเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดของวัน เพราะมันคือจังหวะที่หัวใจยังว่างเปล่า ความคิดยังไม่ถูกรบกวน และพลังงานใหม่ พร้อมจะถูกตั้งค่า ทุกสิ่งที่ทำในช่วงเช้า จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นการบอกจักรวาลว่า วันนี้อยากให้เกิดอะไรขึ้น หลายคนตื่นมาแล้วรีบคว้าโทรศัพท์ เปิดดูข่าว เปิดโซเชียล แล้วก็ปล่อยให้เรื่องราวภายนอกเข้ามาควบคุมอารมณ์ ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากเตียง ถ้าเช้าถูกเริ่มด้วยความกังวล ความเร่งรีบ หรือความกลัว นั่นก็เหมือนตั้งแม่เหล็กในใจ ให้ดึงดูดเรื่องวุ่นวายทั้งวัน แต่ถ้าเช้าถูกเริ่มด้วยการหายใจลึกๆ ความเงียบเล็กๆ และความรู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสใช้ชีวิตอีกหนึ่งวัน จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาเช่นกัน ชายหนุ่มคนหนึ่งเล่าว่า เขาเคยใช้ชีวิตแบบเร่งรีบมาตลอด ตื่นเช้าก็รีบแต่งตัวไปทำงาน ระหว่างทางหัวเต็มไปด้วยความคิดว่า งานวันนี้จะยุ่งแค่ไหน เงินเดือนที่ได้พอไหม จนวันหนึ่งเขาลองเปลี่ยนวิธี เขาตั้งใจใช้เวลาเพียง 5 นาทีหลังตื่นนอน เพื่อหายใจเข้าออกช้าๆ และพูดประโยคสั้นๆว่า วันนี้จะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับฉัน ตอนแรกเขาไม่ค่อยเชื่อว่าจะได้ผลอะไร แต่เพียงไม่กี่วัน เขาสังเกตว่าอารมณ์ทั้งวันเบาขึ้น การเผชิญหน้ากับปัญหาก็ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือ เขาเริ่มได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน หญิงสาวอีกคนก็เคยทดสอบเรื่องนี้ ทุกเช้าก่อนลุกจากเตียง เธอจะเขียนลงสมุดว่า วันนี้ฉันขอบคุณสิ่งใดบ้าง บางวันก็แค่กาแฟร้อนๆ หรืออากาศสดชื่นหลังฝนตก แต่ยิ่งทำบ่อยๆ หัวใจก็ยิ่งรู้สึกเต็ม แม้เงินในบัญชียังไม่เพิ่มขึ้นทันที แต่ความรู้สึกว่าตัวเองมั่งคั่งอยู่แล้วทำให้เธอดึงดูดโอกาสการงาน และลูกค้าคนใหม่เข้ามา สิ่งที่น่าสนใจคือเช้า ไม่ใช่เวลาที่ต้องทำพิธีกรรมซับซ้อน แค่ลมหายใจ ขอบคุณ และการตั้งใจเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนพลังงานทั้งวัน มีการสนทนาหนึ่งที่น่าจดจำ ชายหนุ่มถามเพื่อนว่า มันจะจริงหรอ แค่หายใจลึกๆ แล้วขอบคุณจะทำให้รวยขึ้นได้ เพื่อนตอบว่า ไม่ใช่ว่าขอบคุณแล้วเงินจะตกจากฟ้า แต่เพราะขอบคุณแล้วใจจะสงบ และเมื่อใจสงบ เธอจะเห็นโอกาสที่เคยมองข้าม และลงมือทำมันด้วยพลังที่แตกต่าง นี่แหละคือแก่นสำคัญ เช้าไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่เช้าสามารถเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก และนั่นก็เปลี่ยนผลลัพธ์ที่ได้ในที่สุด บางเช้าอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ อาจจะยังมีความเครียด ความกังวล แต่แค่กลับมาถามตัวเองว่า เช้านี้ ฉันกำลังตั้งแม่เหล็กแบบไหน ก็เพียงพอที่จะดึงความสนใจกลับมาได้อีกครั้ง การทำซ้ำทุกเช้า คือการสะสมพลังแม่เหล็กในใจ ให้ชัดขึ้น แข็งแรงขึ้น เหมือนการวาดเส้นทีละเส้น จนในที่สุด ภาพความมั่งคั่งที่อยากเห็น ก็ปรากฏต่อหน้า สรุปของสองตอนแรกคือ ความร่ำรวยไม่ใช่สิ่งที่วิ่งเข้ามาหาเพราะโชค แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนกลับจากพลังงานที่เราส่งออกไปในทุกเช้า การหายใจ ขอบคุณ และตั้งใจเล็กๆในตอนเช้า จึงเป็นเหมือนกุญแจที่ไขประตูของความมั่งคั่งทุกวัน
เช้าของแต่ละวันเปรียบเสมือนหน้ากระดาษเปล่า ทุกอย่างที่เขียนลงไป จะเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าไปตลอดทั้งวัน ถ้าหน้ากระดาษถูกเขียนด้วยความกังวล ความเร่งรีบ หรือความไม่มั่นใจ เนื้อหาของวันทั้งวันก็ย่อมเต็มไปด้วยพลังงานแบบเดียวกัน แต่ถ้าเช้าเริ่มด้วยคำขอบคุณ ภาพฝันที่ชัดเจน และการลงมือทำเล็กๆ เรื่องราวที่เหลือของวันก็จะค่อยๆเขียนตามทิศทางนั้น หลายคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะพวกเขาโชคดีกว่าคนอื่น แต่เพราะพวกเขารู้จักใช้ช่วงเช้า เป็นเครื่องมือสร้างพลังงานที่ถูกต้อง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าธนา เขาเคยอยู่ในสภาวะที่ชีวิตการเงินติดลบ ตื่นเช้าแต่ละวันเต็มไปด้วยความเครียด เขามักพูดกับตัวเองว่า เมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นสักที แต่ไม่เคยตั้งใจเปลี่ยนสิ่งที่ทำในตอนเช้า จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาตัดสินใจทำการทดลองง่ายๆ นั่นคือเปลี่ยนประโยชน์แรกที่พูดหลังตื่นนอน จากเดิมที่เคยถอนหายใจแล้วพูดว่า เหนื่อยจัง เขาเปลี่ยนเป็นการพูดว่า วันนี้ฉันขอบคุณที่ยังมีโอกาสสร้างสิ่งใหม่ แม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที แต่ภายในไม่กี่สัปดาห์ เขาเริ่มรู้สึกเบาสบายขึ้น การเจรจาในงานก็ราบรื่นขึ้น และสุดท้ายก็ได้รับโปรเจกต์ใหม่ที่สร้างรายได้ก้อนใหญ่ ธนาเล่าว่า ตอนแรกเขาไม่เชื่อว่าคำพูดตอนเช้าจะมีพลังมากขนาดนั้น แต่พอได้ลองจริงๆ จึงเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องของคำพูด แต่คือพลังงานที่ถูกตั้งค่าตั้งแต่เริ่มต้น
เพื่อนสนิทของเขาเคยถามว่า แค่พูดตอนเช้าจะไปเปลี่ยนอะไรได้จริงๆหรอ ธนาตอบว่า มันไม่ได้เปลี่ยนโลกทันที แต่มันเปลี่ยนวิธีที่ฉันมองโลก และพอฉันมองโลกต่างไป โอกาสที่ไม่เคยเห็นก็มาปรากฏ ไม่ต่างจากหญิงสาวชื่อพิมพ์ เธอเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ที่เคยติดปัญหาลูกค้าน้อย รายได้ไม่แน่นอน จนเกือบถอดใจ แต่เธอตัดสินใจลองสร้างรูทีนเช้าของตัวเอง ทุกวันหลังตื่น เธอใช้เวลา 10 นาทีเพื่อเขียนสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในวันนั้น เช่น วันนี้ฉันจะเจอลูกค้าที่เหมาะสม หรือวันนี้ฉันจะมีเงินเข้ามาโดยง่าย สิ่งที่น่าแปลกคือ หลังจากทำต่อเนื่อง1เดือน เธอเริ่มมีลูกค้าใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และหลายคนก็บอกว่า ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกอยากทำงานกับเธอ พิมพ์เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือพลังแม่เหล็กในใจที่ถูกตั้งค่าตั้งแต่เช้า ทำให้การสื่อสารกับลูกค้าดูมั่นใจและจริงใจมากขึ้น นี่คือตัวอย่างที่สะท้อนว่า เช้าไม่ใช่เวลาที่จะเสียไปกับความเร่งรีบ แต่คือช่วงเวลาที่ลงทุนแล้วให้ผลตอบแทนสูงที่สุด ถ้ามีใครถามว่า แล้วต้องทำอย่างไรให้เช้ากลายเป็นแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่งจริงๆ คำตอบก็ง่ายมาก คือสร้างนิสัยเล็กๆ ที่ทำทุกวันจนกลายเป็นรากฐาน หายใจลึกๆ3ครั้ง เพื่อรีเซ็ตสมองและเปิดความเครียดค้างจากเมื่อวาน พูดคำขอบคุณออกมา ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ แค่ขอบคุณที่ได้ตื่นขึ้นมา ได้มีอากาศหายใจ หรือมีบ้านให้นอน ตั้งเจตจำนงวันนี้ ประโยคเดียวก็พอ เช่น วันนี้ฉันพร้อมรับเงินใหม่ หรือ วันนี้ฉันเปิดใจรับโอกาสดีๆ ลงมือทำสิ่งเล็กๆทันที โทรหาลูกค้า ส่งข้อความหาคนรู้จัก ปรับปรุงงานที่ค้างไว้ เพียงหนึ่งการกระทำเล็กๆ ก็เป็นการยืนยันกับจักรวาลว่า ฉันจริงจัง เพราะถ้าขาดขั้นตอนสุดท้ายนี้ ทุกอย่างก็จะกลายเป็นเพียงความฝัน แต่เมื่อมีการลงมือทำแม้เล็กน้อย จักรวาลก็จะสะท้อนกลับมาเป็นผลลัพธ์จริง การทำซ้ำๆทุกเช้าไม่เพียงเปลี่ยนแค่การเงิน แต่เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนพลังงาน และเปลี่ยนวิธีที่คนรอบข้างตอบสนอง ลองจินตนาการว่าถ้าเช้าทุกวันของปีนี้เริ่มต้นด้วยการตั้งแม่เหล็กแบบถูกต้อง จะมีเช้ากี่ครั้งที่พลังงานดีๆถูกส่งออกไป และถ้าส่งออกไปหลายร้อยครั้งต่อเนื่อง จะเป็นไปได้ไหมที่ผลลัพธ์ในชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
ทุกเช้าเปรียบเสมือนการปรับเข็มทิศ เข็มนี้อาจเบนเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเดินตามไปทั้งวัน ทั้งสัปดาห์ ทั้งปี ปลายทางที่ไปถึงก็จะแตกต่างอย่างสิ้นเชิง มีชายวัยกลางคนชื่อวัด เขาเคยรู้สึกว่าตัวเองพยายามเต็มที่แล้ว แต่เงินก็ไม่เคยพอ ใช้ชีวิตเหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง ยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหนื่อย แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม จนวันหนึ่ง เขาตัดสินใจทำสิ่งตรงข้ามกับสิ่งที่เคยทำมาตลอด นั่นคือ หยุดเร่งรีบตอนเช้า แทนที่จะรีบวิ่งไปทำงาน เขาตื่นเช้ามากขึ้น 30 นาที หายใจลึกๆ ออกกำลังกายเบาๆ และเขียน 3 สิ่งที่ขอบคุณทุกวัน ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่หลังทำไปได้2 เดือน เขาสังเกตว่าอารมณ์ของตัวเองนิ่งขึ้น และสิ่งที่ตามมาคือการตัดสินใจเรื่องงานก็ดีขึ้น ได้โอกาสลงทุนเล็กๆ ที่ต่อมากลายเป็นรายได้เสริม และทำให้ฐานะการเงินค่อยๆพลิก วัดเล่าว่า ผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเพราะกฎแรงดึงดูด หรือเพราะผมใจเย็นขึ้น แต่ผลลัพธ์คือ ผมมีเงินเก็บมากกว่าที่คิดว่าจะมี และทุกอย่างเริ่มจากตอนเช้าที่ผมหยุดหนีและเริ่มขอบคุณ เพื่อนสนิทถามเขาว่า จริงหรอ แค่เขียนขอบคุณมันจะพาเงินเข้ามา วัดตอบอย่างมั่นใจว่า มันไม่ได้ทำให้เงินไหลมาเอง แต่มันทำให้ผมเป็นคนที่เห็นโอกาส แล้วกล้าคว้าไว้ ถ้าไม่มีตอนเช้าแบบนั้น ผมคงยังเหนื่อยเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม เช้าไม่ใช่เวลาที่จักรวาลเปลี่ยนเงินทองให้ปรากฏทันที แต่คือเวลาที่เราสร้างพลังงานใหม่ในใจ และพลังงานนั้นจะสะท้อนออกมาในการกระทำทั้งวัน หญิงสาวอีกคนชื่อแพร เธอเคยเชื่อว่าการรวยคือการทำงานหนักเท่านั้น เธอเคยทำงานวันละ 12 ชั่วโมง แต่รายได้ก็ยังไม่มากขึ้นตามที่หวัง จนร่างกายอ่อนล้า แต่แล้วเธอก็เริ่มทำสิ่งตรงข้ามกับสิ่งที่เคยทำมาตลอด นั่นคือให้ความสำคัญกับช่วง 15 นาทีหลังตื่น ทุกเช้า เธอเปิดเพลงบรรเลงเบาๆ หายใจลึกๆ และพูดคำยืนยันกับตัวเองว่า วันนี้ฉันดึงดูดความมั่งคั่ง และฉันคู่ควรกับมัน สิ่งที่น่าทึ่งคือ เพียงไม่กี่สัปดาห์ เธอเริ่มได้รับการติดต่อจากลูกค้าใหม่ๆ ที่เธอไม่เคยคาดคิด บางคนโทรมาเอง ทั้งที่เธอไม่ได้พยายามสายตรงๆ แพรยิ้มแล้วบอกว่า ฉันคิดว่ามันเหมือนการเปิดประตูให้พลังงานใหม่เข้ามา ก่อนหน้านี้ฉันปิดประตูเองด้วยความเครียด พอเปิดประตูทุกเช้า ความมั่งคั่งก็เดินเข้ามาหา เรื่องเล็กๆ แบบนี้ สะท้อนว่าความร่ำรวยไม่ใช่ผลลัพธ์จากสิ่งใหญ่ในครั้งเดียว แต่เป็นผลสะสมจากพลังงานเล็กๆ ที่สร้างซ้ำทุกเช้า ถ้าลองเปรียบเทียบ ก็เหมือนการวางอิฐทีละก้อน ทุกเช้าคืออิฐหนึ่งก้อน เมื่อเวลาผ่านไป เราจะพบว่าเราสร้างปราสาทแห่งความมั่งคั่งขึ้นมาด้วยมือของเราเอง โดยไม่รู้ตัว บางคนอาจถามว่า แล้วถ้าวันไหนรู้สึกแย่ไม่อยากทำอะไรเลยล่ะ คำตอบคือไม่เป็นไร เพราะไม่ใช่ทุกเช้าที่จะสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าในวันแย่ เรายังสามารถหายใจลึกๆสัก1 นาที และพูดว่า ขอบคุณที่ฉันยังหายใจอยู่ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะไม่ให้แม่เหล็กในใจ ถูกตั้งไปในทางลบ บทสนทนานี้เกิดขึ้นระหว่างแพรกับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนถามว่า บางวันฉันเหนื่อยเกินไป ไม่มีแรงจะขอบคุณ จะทำยังไงดี แพรตอบว่า งั้นก็ไม่ต้องหาสิ่งใหญ่ แค่หายใจและขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ แค่นั้นก็พอ วันแย่ๆเราไม่ต้องชนะทั้งโลก แค่ไม่ปล่อยให้โลกในใจเราพัง แค่นี้ก็ถือว่าชนะแล้ว นี่คือหัวใจของการทำทุกเช้า ไม่ใช่การทำให้สมบูรณ์แบบ แต่คือการไม่ปล่อยให้เช้าผ่านไปอย่างสูญเปล่า เพราะถ้าทุกเช้าเราตั้งแม่เหล็กอย่างตั้งใจ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นการสะสมพลังงานเชิงบวกที่มหาศาล เมื่อการสั่นสะเทือนในใจเปลี่ยน วิธีคิดก็เปลี่ยน เมื่อวิธีคิดเปลี่ยน การกระทำก็เปลี่ยน เมื่อการกระทำเปลี่ยน ผลลัพธ์ก็เปลี่ยน
สิ่งที่ทรงพลังที่สุดในทุกเช้า ไม่ใช่เพียงการหายใจ ไม่ใช่แค่คำพูดขอบคุณ แต่คือความเชื่อที่ถูกปลูกลงในใจ เพราะถ้าความเชื่อยังเป็น ฉันไม่มีทางรวย ต่อให้ทำรูทีนทุกวัน ก็เหมือนการรดน้ำต้นไม้ที่ไม่มีเมล็ดอยู่จริง ชายหนุ่มชื่อคมสัน เคยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน เขาตั้งใจตื่นเช้ามาทำสมาธิ เขียนสิ่งที่อยากได้ทุกวัน แต่ลึกๆเขายังเชื่อว่า เงินเป็นเรื่องยาก เงินคือสิ่งที่ต้องแลกด้วยความเหนื่อยเท่านั้น ผลคือ แม้จะทำกิจวัตรเช้า แต่รายได้ก็ยังไม่ขยับขึ้นอย่างที่หวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้เจอคำถามง่ายๆจากเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนถามว่า นายเชื่อจริงๆไหม ว่านายคู่ควรกับเงินมหาศาล คมสันเงียบไปนาน ก่อนจะยอมรับว่า จริงๆ แล้วไม่เชื่อ นั่นคือจุดเปลี่ยน เขาเริ่มฝึกไม่ใช่แค่ทำรูทีนตอนเช้า แต่ฝึกเปลี่ยนความเชื่อในใจ เขาเริ่มเขียนทุกวันว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง และที่สำคัญคือ เขาพยายามหาหลักฐานเล็กๆ รอบตัว ที่พิสูจน์ว่ามันจริง เช่น การมีลูกค้าคนเล็กๆ ที่มาจ้างงาน หรือการได้เงินพิเศษที่ไม่คาดคิด เขาเก็บหลักฐานเหล่านี้มาสะสมในใจ จนความเชื่อเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย ผลลัพธ์คือ ในเวลาเพียง1 ปี เขาสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่า2เท่า และที่สำคัญ เขาไม่รู้สึกว่าต้องเหนื่อยเหมือนเดิม นี่แสดงให้เห็นว่า เช้าไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือเวลาที่ดีที่สุดในการลงรากความเชื่อใหม่ เพราะตอนเช้า สมองยังว่างเปล่า คลื่นสมองยังอยู่ในระดับที่เปิดรับได้ง่าย ทุกคำพูด ทุกความคิดจึงซึมลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก หญิงสาวชื่อกัญญา ก็เคยเผชิญสถานการณ์คล้ายกัน เธอเป็นแม่บ้านที่อยากมีรายได้เสริม แต่ในใจเชื่อมาตลอดว่า ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น จนเธอเริ่มฝึกตอนเช้า ทุกครั้งที่ตื่น เธอพูดประโยคเดียวกับตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า และฉันสร้างรายได้จากคุณค่านี้ได้ ตอนแรกเธอรู้สึกเขิน รู้สึกไม่จริง แต่เมื่อทำซ้ำทุกวัน ความเชื่อเริ่มเปลี่ยน เธอกล้าลองขายขนมออนไลน์ และในที่สุดก็สร้างรายได้ที่เลี้ยงครอบครัวได้จริง วันหนึ่งลูกสาวของเธอถามขึ้นว่า แม่ ทำไมช่วงนี้แม่ดูมั่นใจจังคะ กัญญายิ้มแล้วตอบว่า เพราะแม่เริ่มเชื่อว่าแม่ทำได้ ประโยคสั้นๆ แต่สะท้อนพลังมหาศาลของการเปลี่ยนความเชื่อภายใน สิ่งที่ต้องเข้าใจคือ ความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องภายนอกเพียงอย่างเดียว มันคือการสะท้อนจากความเชื่อภายใน ถ้าเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับโอกาส โอกาสก็จะเข้ามา ถ้าเชื่อว่าเงินเป็นเรื่องง่าย เงินก็จะไหลมาในรูปแบบที่ง่ายกว่าที่คิด นี่คือเหตุผลว่าทำไมเช้าจึงสำคัญ เพราะเช้าคือช่วงเวลาที่เหมือนหน้าดินยังชุ่มน้ำ พร้อมจะปลูกเมล็ดใหม่ ความเชื่อที่ปลูกในเช้าหนึ่งวัน อาจกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ผลตลอดชีวิต และเมื่อความเชื่อเปลี่ยน การกระทำก็เปลี่ยน เมื่อการกระทำเปลี่ยน ผลลัพธ์ก็เปลี่ยน และเมื่อผลลัพธ์เปลี่ยน ความเชื่อก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น มันคือวงจรบวกที่ทรงพลัง มีประโยคหนึ่งที่หลายคนใช้เป็นคาถาเช้า คือ วันนี้ ฉันเลือกที่จะเชื่อในความมั่งคั่ง มันไม่ใช่เพียงการพูด แต่คือการเลือกตั้งแม่เหล็กในใจทุกเช้า และแม่เหล็กนี้จะค่อยๆดึงสิ่งที่สอดคล้องเข้ามาหา แม้วันนั้นจะยังดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่การเลือกตั้งแม่เหล็กในใจทุกเช้า คือการสร้างสถานที่แห่งความมั่งคั่ง พร้อมรับโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้น
ทุกสิ่งที่ทำซ้ำในตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นการหายใจลึกๆ การพูดคำขอบคุณ การตั้งเจตจำนง หรือการยืนยันความเชื่อใหม่ แท้จริงแล้ว คือการสร้างสนามพลังงานใหม่ให้ตัวเองในทุกวัน สนามนี้เหมือนแม่เหล็กที่มองไม่เห็น แต่ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องเข้ามาอย่างแม่นยำ คนจำนวนมากยังคิดว่า ความร่ำรวยคือเรื่องของโชคหรือโอกาสภายนอก แต่ความจริงคือ ทุกเช้าที่เราเลือกจะเริ่มต้นด้วยพลังแบบใด พลังนั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเห็นโอกาสแบบไหน และดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิต มีชายคนหนึ่งชื่อเอกชัย เขาเคยทำงานมาหลายปี โดยแทบไม่เห็นความก้าวหน้าในเรื่องเงิน เขารู้สึกว่าชีวิตซ้ำซากไปวันๆ แต่เมื่อเขาได้เรียนรู้เรื่องการตั้งแม่เหล็กตอนเช้า เขาลองทำการบ้านเล็กๆทุกวัน คือ พูดว่า วันนี้ฉันคู่ควรกับความสำเร็จและความมั่งคั่ง พร้อมกับลงมือทำสิ่งหนึ่งที่พาตัวเองเข้าใกล้เป้าหมาย ผลลัพธ์ที่ได้คือ ภายใน1 ปี เขาได้รับตำแหน่งงานใหม่ ที่รายได้เพิ่มขึ้นกว่าครึ่ง เพื่อนร่วมงานถามเขาว่าทำไมจู่ๆถึงดูเหมือนมีโชคเข้ามาเยอะจัง เอกชัยหัวเราะแล้วตอบว่า มันไม่ใช่โชค มันคือการเลือกเช้าใหม่ทุกวัน อีกตัวอย่างหนึ่งคือ หญิงสาว ชื่อจันเพน เธอเคยใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ ไม่มีเป้าหมายทางการเงินชัดเจน แต่เมื่อเธอตัดสินใจเปลี่ยนทุกเช้าเป็นเวลาแห่งการสร้างพลัง เธอเริ่มเขียนภาพฝันชีวิตของตัวเองทุกวัน และขอบคุณเหมือนสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว ไม่นานเธอก็ได้รับโอกาสร่วมงานกับกลุ่มนักลงทุน และได้สร้างธุรกิจที่เธอรัก ครั้งหนึ่งมีคนถามเธอว่า ถ้าต้องเลือกแค่หนึ่งอย่างที่จะทำตอนเช้า เธอจะเลือกอะไร เธอตอบทันทีว่า ฉันจะเลือกขอบคุณ เพราะทุกอย่างเริ่มจากการรู้สึกว่ามีมากพอ และเมื่อรู้สึกว่ามีมากพอ จักรวาลก็ส่งมาให้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้ย้ำให้เห็นว่า เช้าไม่ใช่แค่การเริ่มต้นวัน แต่คือการเขียนสัญญาณถึงจักรวาลว่า เราพร้อมจะรับอะไรเข้ามา บางเช้าอาจจะสวยงาม บางเช้าอาจจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ เพราะความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เป็นสิ่งที่สะสมและดึงดูดทีละน้อย จนกลายเป็นความจริงที่มั่นคง
ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าพรุ่งนี้เช้าเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่จะเขียนชีวิตใหม่ เราจะเขียนอะไรลงไป คำตอบที่เขียนในใจตอนเช้านั้น จะเป็นแผนที่พาเราไปตลอดทั้งวัน และเมื่อทำซ้ำทุกวัน แผนที่เล็กๆ ก็จะกลายเป็นเส้นทางใหญ่ที่พาเราไปถึงความฝัน บทสรุปก็คือ ความร่ำรวยไม่ได้มาจากการทำสิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มาจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างตั้งใจทุกเช้า การหายใจ การขอบคุณ การตั้งเจตจำนง การลงมือทำเล็กๆ ล้วนเป็นเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่หว่านในใจ เช้าแล้วเช้าเล่า และเมื่อเวลาผ่านไป เมล็ดเหล่านี้จะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความมั่งคั่ง และสุดท้ายอย่าลืมว่า ทุกเช้าคือโอกาสใหม่ในการร่ำรวยขึ้น ไม่ใช่แค่ร่ำรวยในเงินทอง แต่ร่ำรวยในความสุข ความสงบ ความสัมพันธ์ที่ดี และความหมายของชีวิต หากวันนี้คุณเลือกที่จะตื่นเช้าด้วยพลังที่ถูกต้อง เช้าวันพรุ่งนี้ก็จะยิ่งดีขึ้น และวันต่อๆไปก็จะยิ่งมั่งคั่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะความร่ำรวยไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือการเดินทางที่เริ่มต้นใหม่ทุกเช้า